ยกสุดท้ายยกที่3ขุนศึก ส.เดชะพันธ์กางเกงดำครับส่วนกางเกงแถบส้มนี่ก็ ครับผม ชาติพิชิต สส.ต้อยแปดริ้ว แลกหมัดกันไปครับ ก็สาวกันไปคนละทีสองที คู่นี้ว่าไปแล้วนี่ก็ยังแหมเบียดเบียดนะครับ ไม่ถึงกับชัดเจนเพราะบางทีก็ได้คนละจังหวะเหมือนกัน ที่เป็นยกสุดท้ายยกที่3ขุนศึก ชาติพิชิตวางแข้ง วางแข้งขุนศึกพยายามจะยิงหมัด 1-2 เข่า ขุนศึกเนี่ยพยายามจะเล็งหมัดเข้าลำตัวนะครับ อ้าว ดวลกันนะครับ ใครดีใครอยู่ ขุนศึกโดนครับ ช่วงนี้ขุนศึกจะ เสียเปรียบนะครับแลกมาสักครู่ ชาติพิชิตเข้าไปตี ทำให้ดู ยกนี้ทำให้ดู ชาติพิชิตดูดีกว่าเลยครับ แต่ยกหนึ่งยกสองขุนศึกก็ทำได้ใช้ได้ครับอ้อ หมดยกครับ ยกนี้ชาติพิชิตทำได้ดีครับ เห็นชัด